แนะนำผลงานใหม่จากเหล่าเดอะสตาร์ แก้มเดอะสตาร์และกันเดอะสตาร์ สองนักร้องคุณภาพที่ได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนศิลปินไทยขึ้นคอนเสิร์ตมิตรภาพจีนไทยปี 2011 ณ ประเทศจีนเมื่อวันที่ 3 มีนาคมที่ผ่านมา นอกจากจะเป็น2เดอะสตาร์ที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย แก้มและกันยังโชว์ความสามารถได้อย่างประทับใจและสมศักดิ์ศรีที่สุด
หลังจากการแข่งขันผ่านไปได้เพียงสัปดาห์เดียว ผู้เข้าแข่งขันหลายคนก็เริ่มมีอาการป่วยขึ้นครับ ซึ่งสำหรับเนสเขาก็มีอาการคันและเป็นผื่นแดงตามตัว ทางทีมงานจึงต้องรีบพาเขาไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลกรุงเทพ
ก็เพิ่งไปโรงพยาบาลเมื่อเช้าครับ สวัสดีครับ ผื่นขึ้นทั้งตัวครับแล้วก็คัน
ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เมื่อตั้งแต่คืนวันเสาร์แล้วครับ แล้วก็ตื่นเช้ามาก็หาย
หา
ก็วันอาทิตย์มาเป็นอีกครับ เป็นผื่นขึ้นเต็มตัว ตั้งแต่วันเสาร์แล้วครับคืนวันเสาร์แล้วก็เสร็จวันอาทิตย์อีกคืนหนึ่งเป็นหนักกว่าเดิม
มีไปใช้อะไรใหม่หรือวันนั้นกินอาหารอะไรแปลกๆใหม่ๆมีอาหารทะเลมีอะไรแปลกปลอม
เป็นลมพิษครับกินอาหารทะเลมั้งครับน่าจะทะเลไม่งั้นก็ของดองคงเป็นผักกาดดองครับคันทั้งตัวครับเมื่อคืนครับ
ขาเขอหมด
ครับ
เยอะ ไหม
ก็หายไปแล้วครับ
หายไปหมดแล้ว นะคะ
ครับ
ลมพิษเนี่ยคือบอกแน่ๆว่าคือการแพ้ นะแน่ๆเลยคือเป็นสิ่งที่ร่างกาย reject อะคือปฏิเสธนะคะสำหรับว่าไม่เคยอาจจะเป็นเรื่องอาหารส่วนใหญ่ที่เจอเยอะที่สุดก็คืออาหารอาหารก็คืออาหารทะเล อาหารหมักดอง
ไม่เคยเป็นครับเคยกินแต่ก็ไม่เป็นแต่หมอเขาบอกว่า บางทีมันก็ อาจจะไม่เป็น บางทีเรากินแล้วแต่มัน บางครั้งมันก็เป็นบางครั้งก็ไม่เป็นอะไรประมาณนี้ครับ
เจ็บนิดนึงนะคะ ถ้าปวดบอกเลยนะคะ นะคะ
เพื่อดาวดวง